รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้นะคะเชิญติดตามรับชมข่าวค่ะ นายกประชุมมอบนโยบายการบริหารจัดการให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนเขตเทศบาลนครแม่สอด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายการวัดและประเมินผลการเรียนรู้พร้อมจัดสัมมนาคณะกรรมการประสานงานวิชาการจัดการศึกษาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย นายกประชุมมอบนโยบายการบริหารจัดการให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำโดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดนายกันกันนินและนายอำนาจนันทหารรองนายกเทศมนตรีประชุมมอบนโยบายการบริหารจัดการให้แก่ตัวแทนอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนทั้งหมด ยี่สิบ ชุมชนที่ห้องประชุมโกเมนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดโดยมีเจ้าหน้าที่งานสาธารณสุขชุมชนคลินิกชุมชนอบอุ่นและตัวแทนอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนเข้าร่วมรับฟังนโยบายการบริหารจัดการโดยพร้อมเพรียงนายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้กล่าวขอบคุณอาสาสมัครสาธารณสุขทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการดูแลเอาใจใส่และให้บริการชาวชุมชนแต่ละชุมชนเป็นการขับเคลื่อนโดยกระบวนการภาคประชาชนระบบสุขภาพภาคประชาชนเป็นส่วนหนึ่งของระบบการดำเนินงานเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นนั้นๆเป็นวัฒนธรรมการดูแลความสมบูรณ์ทางสุขภาพกายและจิตใจตนเองสมาชิกในครอบครัวสมาชิกในชุมชนและสังคม ด้านการจัดระบบการจัดการของชุมชนในสิ่งที่ชุมชนมีอยู่ให้เกื้อกูลกันเกิดประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพอันได้แก่ ความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน องค์ความรู้และข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพในชุมชน และทุนเพื่อการพัฒนาสุขภาพ โดยการส่งเสริมผลักดันให้องค์กรอาสาสมัคร และแกนนำร่วมกันพัฒนาขีดความสามารถและทักษะ ในการบริหาร เปลี่ยนแปลง การจัดการบริหารส่งเสริมสุขภาพด้านต่างๆ ตลอดจน สร้างกระแสผลักดัน ปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนในชุมชน ได้มีส่วนร่วมรับผิดชอบ การดูแลสุขภาพพื้นฐานได้โดยตนเอง ซึ่งมีความสัมพันธ์ต่อการพัฒนาสุขภาพของคนไทย ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้กล่าวถึงการจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป หลังจากการพูดคุยระหว่างเทศบาลนครแม่สอดกับพันเอกเทิดศักดิ์งามสนอง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่แม่สอด ในเรื่องของการทำความเข้าใจกับประชาชนในการจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อสร้างความรักความสามัคคี สลายสีเสื้อ เตรียมการไปสู่แนวทางปฏิรูปในอนาคต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนา เครือข่ายการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ค่ะ ที่ห้องประชุมส่งเสริมการท่องเที่ยวและแสดงสินค้าโอท็อปเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ว่าที่ร้อยตรี ประเสริฐปวงละคร รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานในพิธีเปิด การจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาเครือข่ายการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ พร้อมจัดสัมมนาคณะกรรมการประสานงานวิชาการ การจัดการศึกษาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายเจิดจ้าน้อยสำลี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง และนายบุญธรรมพุทธิวงศ์ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศ นำคณะครูผู้บริหาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง คอยให้การต้อนรับ พร้อมกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงาน ด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ร่วมกับกองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด ได้ดำเนินการตามโครงการ พัฒนาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ในการพัฒนาการจัดการศึกษา และสัมมนาคณะกรรมการประสานงานวิชาการ การจัดการศึกษาท้องถิ่น และนิเทศสัญจรขึ้น เพื่อพัฒนาระบบการจัดทำเอกสารหลักฐานทางการศึกษาตามหลักสูตร แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อให้คณะครูมีความรู้ความเข้าใจในการใช้โปรแกรมคำนวณผลการเรียน และสามารถรายงานผลในระบบแสดงผลการเรียน ปพหนึ่ง สอง สาม และแบบรายงานผลการเรียนนักเรียน ราบบุคคล ปพ ห้าถึงหก เพื่อสร้างกลุ่มเครือข่ายการวัดและประเมินผลในสังกัดอื่นๆ ในการพัฒนาการวัดและประเมินผล และการจัดทำเอกสาร การจัดการศึกษาอย่างชัดเจน เป็นไปในทิศทางเดียวกัน อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โรงเรียนแม่สอดจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนครั้งที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ที่หอประชุมกาสลอง โรงเรียนแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนแม่สอด ร่วมกับชมรมผู้ปกครองนักเรียน จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนครั้งที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายสินชัยปวงละคร ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนแม่สอดเป็นประธานในการประชุม และนายวิมลแปงติ๊บ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีวาระการประชุมผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนแม่สอด ประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานในที่ประชุม โดยนายสินชัยปวงละคร กล่าวเปิดกล่าวต้อนรับคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองนักเรียนพร้อมกล่าวขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนที่ร่วมช่วยกันสนับสนุนกิจกรรมการทอดผ้าป่า สามัคคีเพื่อการศึกษา และการให้ความอนุเคราะห์ ส่งเสริมการศึกษาด้วยดีตลอดมา เรื่องการแข่งขันวิชาการในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือ ครั้งที่ หกสิบสาม ณ จังหวัดเพชรบูรณ์ และทางโรงเรียนแม่สอดได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมในการแข่งขันจำนวน ห้า รายการ และเรื่องที่ทางโรงเรียนได้มีการติวเข้มในด้านทักษะการอ่านของนักเรียนทุกชั้นเรียนดังนั้นจึงขอความร่วมมือผู้ปกครองนักเรียน ช่วยให้ความใส่ใจในบุตรหลาน ตามที่คุณครูประจำชั้นได้แนะนำ ทางด้านนายวิมลแปงติ๊บ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนแม่สอดได้กล่าวถึง นโยบายการพัฒนาการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และนโยบายการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของโรงเรียนแม่สอด การแนะนำบุคลากร ครูคนใหม่ นักศึกษาฝึกสอน และผู้สังเกตการสอนและเรื่องอาหารกลางวัน นม และน้ำดื่ม เรื่องการรับฟังข้อเสนอแนะ เพื่อรับพิจารณาในเรื่องงบประมาณเรียนฟรี สิบห้า ปี รถรับส่งนักเรียน ผู้ปกครองนำนักเรียนมาส่งให้ทันกิจกรรมในช่วงเช้าของทุกวัน เรื่องการคัดเลือกกรรมการประจำห้องเรียน การคัดเลือกคณะกรรมการชมรมผู้ปกครองนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดอุบัติเหตุ รถบรรทุกสิบล้อเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายค่ะ
ช่วงเที่ยงของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณหน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรแม่สอด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด เกิดอุบัติเหตุรถสิบล้อเฉี่ยวชนกับรถกระบะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย ในที่เกิดเหตุพบรถสิบล้อทะเบียน เจ็ดศูนย์ สองเจ็ดหนึ่งสี่ ตาก จอดอยู่บริเวณกลางถนน มีรอยเฉี่ยวชนบริเวณล้อแม็กด้านหลังขวา และใกล้ๆกันมีรถกระบะโตโยต้าทะเบียนกไก่คควาย หนึ่งสี่ศูนย์แปด ตาก ได้รับความเสียหายบริเวณด้านหน้ารถ และมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย คือ สิบตำรวจตรีพิทักษ์ปู่สั้น โดยมีแผลบริเวณหน้าผากมีเลือดออก จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ จึงได้ทราบว่ารถสิบล้อทะเบียน เจ็ดศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสี่ ตาก มีนายอานนท์หอมสนิทเป็นผู้ขับขี่ จอดอยู่บริเวณริมทาง โดยหันหน้าไปทางขนส่ง และเมื่อรถโตโยต้าทะเบียนกไก่คควาย หนึ่งสี่ศูนย์แปด ตาก วิ่งมาจากสี่แยกมาม่าโฮม มุ่งหน้าไปทางขนส่ง เมื่อรถวิ่งมาถึงจุดเกิดเหตุ รถสิบล้อที่จอดอยู่ข้างทางก็ได้หันหัวรถ เพื่อที่จะเลี้ยวกลับไปทางสี่แยก แต่คาดว่าคนขับรถสิบล้อไม่ทันได้ดูกระจกมองหลัง ก่อนที่จะเลี้ยวกลับรถ จึงทำให้รถที่ออกตัวจากสี่แยก ชนเข้ากับบริเวณล้อรถด้านหลังขวาของรถสิบล้อ ซึ่งณจุดที่เกิดเหตุไม่ใช่จุดกลับรถ เวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจึงได้ไปถึงที่เกิดเหตุ โดยมีร้อยตำรวจโทสมเกียรติ อินทานทุม พนักงานสอบสวนทำหน้าที่ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรแม่สอด และเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าสอบปากคำและเก็บภาพ พร้อมทั้งนำคู่กรณีทั้งสองฝ่ายไปสถานีตำรวจเพื่อดำเนินการทางกฎหมายต่อไป
ติดตามรับชมสกู๊ปพิเศษ เขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดค่ะ
ความแออัดบนสะพานมิตรภาพไทยพม่าที่บริเวณบ้านริมเมย ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เป็นตัวชี้วัดของการค้าชายแดนไทยพม่าที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นทุกปี สังเกตจากรถยนต์บรรทุกสินค้าจำนวนมาก ต้องรอผ่านพิธีการทางด่านศุลกากรไทยและด่านศุลกากรพม่า ทำให้รถบรรทุกสินค้าต้องแออัดบนสะพานมิตรภาพไทยพม่าและบริเวณด่านพรมแดนระหว่างเขตอำเภอแม่สอดกับจังหวัดเมียวดี การค้าขายชายแดนที่คึกคักมากนี้มีผลพวงจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศพม่า
มันเป็นโอกาสแล้วล่ะ แล้วมันก็จะเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดเหมือนจีนไง จีนท่านเห็นไหมสิบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนี้ก้าวไปเกินเราละเพราะพวกนี้เนี่ยหนึ่งก็คือเราต้องยอมรับว่าการเมืองพอมันนิ่งนะการเมืองมันนิ่งแล้วก็พัฒนาไป ท่านเอกทูตบอกว่า ตอนนี้สภาพม่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะแต่เขาประชุมเนี่ยเวลาเขาประชุมเนี่ยเขาแก้กฎหมายร่างกฎหมายใหม่ๆเร็วมาก
แม้ว่าการค้าชายแดนไทยพม่าที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากฝ่ายไทยได้ดุลทางการค้าชายแดนเนื่องจากฝ่ายพม่าได้เข้ามาซื้อสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคในอำเภอแม่สอดจำนวนเดือนละ สามพัน ถึง สี่พัน ล้านบาทต่อเดือนแต่ฝ่ายพม่าก็ได้นำสินค้าเกษตรและสินค้าตัวอื่นส่งเข้ามาจำหน่ายในฝั่งไทยขณะเดียวกันทางการพม่าก็ต้องตามกฎหมายเช่นเดียวกับการให้สินค้าทุกประเภทผ่านบนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาอย่างตรงไปตรงมาและถูกต้องตามกฎหมายซึ่งจะทำให้ไทยกับพม่ามีการพัฒนาทางการค้าไปพร้อมๆกัน
နှစ်ဖက်စလုံးညီညီမျှမျှဖြစ်ဖို့အတွက်ဟန်ချက်ညီညီသွားလို့ရှိရင် အေးနှစ်ဖက်စလုံးကနေပြီးတော့မှန်မှန်ကန်ကန်နဲ့တနေရာတည်းကိုသွားကြတယ်ဆိုရင်နှစ်ဖက်စလုံးတိုးတက်မယ်။
จากข้อมูลที่ด่านศุลกากรแม่สอดแจ้งว่าในปัจจุบันนี้พม่าส่งเสริมให้ สินค้าผ่านสะพานมิตรภาพไทยพม่า โดยมีการลดกฎระเบียบและมีความยืดหยุ่นมากขึ้นทำให้ผู้ประกอบการค้าชายแดนหันมาใช้เส้นทางสะพานมิตรภาพไทยพม่ามากขึ้นถึงร้อยละห้าสิบแปดจากเดิมสินค้าผ่านท่าข้ามถึงร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบขณะเดียวกันการพัฒนาการค้าชายแดนจากผู้ประกอบการและฝ่ายรัฐบาลพม่าเองก็ทำให้มูลค่าการซื้อขายสินค้าตามแนวชายแดนด้านอำเภอแม่สอดเพิ่มมากขึ้นเฉลี่ยส่วนมากเดือนละ สี่พัน ล้านบาทและบางเดือนทะลุถึง ห้าพัน ล้านบาท
ผมเชื่อว่าปีนี้มากกว่า สี่หมื่น ล้านทั้งปี มากกว่าสี่มากกว่า สี่หมื่น ล้านทั้งปีครับ มีมีผู้ประกอบการพัฒนาตัวเองไปเยอะมาก เพราะว่าฝั่งพม่าก็เปิดประเทศ ผู้ประกอบการก็ต้องเตรียมความพร้อม พัฒนาระบบการขนส่งระบบ การส่งสินค้าศุลกากรก็เตรียมเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลา
สำหรับสินค้าที่ส่งไปพม่าในลำดับต้นๆคือน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันพืชวัสดุก่อสร้างอะไหล่รถยนต์เครื่องสำอางและยางรถยนต์เป็นต้นล่าสุดด่านศุลกากรแม่สอดวิเคราะห์การค้าชายแดนไทยพม่ามาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่ามูลค่าการซื้อขายตามแนวชายแดนไทยพม่าจะมีมูลค่าสูงถึงปีละ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ล้านบาทหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวได้ ห้า ช่วงเวลาด้วยกัน ได้แก่ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้เราอยากจะทำแบบ <coughs> อีกคำศัพท์ใหม่ อย่างเช่นเมื่อกี้บอกว่า ห้องน้ำมีไหม ห้องน้ำมีไหม หรือมีห้องน้ำไหมภาษาพม่าพูดว่า เอ็นดาชิลาเอ็นดาชิลาเอ็นดาชิลา แล้วมี ใส่คำว่าที่นี้ก็ภาษาพม่าพูดว่า ดีมาเอ็นดาชิลาดีมาเอ็นดาชิลา อันนี้คือคำศัพท์ อีกคำหนึ่งแล้วก็มีอีกคำหนึ่งว่า ภาษาไทยพูดว่า เอ็นดาเบมาเลเอ็นดาเบมาเล ภาษาไทยพูดว่า ห้องน้ำ ห้องน้ำที่ไหน ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ไหนภาษาพม่าพูดว่า เอ็นดาเบมาเล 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 คำว่าเบมาเล ภาษาพม่าคำว่าเบมาเล ภาษาไทยพูภาษาไทยแปลว่า อยู่ไหน อยู่ไหน หรือว่าที่ไหนที่ไหนก็ได้นะ ก็บอกว่าเอ็นดา ชิลาเอ็นดาเบมาเล ถ้าเราอยากจะถามแบบ ที่นี้มีห้องน้ำไหม ที่นี้ที่นี้ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหน ที่มาเอ็นดาไปมาเล เอ็นดาไปมาเลเอ็นดาไปมาเล คำว่าห้องน้ำภาษาไทยคำว่าห้องน้ำภาษาพม่ามีอยู่ สอง สองคำนะ ว่า เอ็นดา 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 แล้วมีอยู่ว่า ตั้นเสียงคัน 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 แล้วมีอีกยีเอ็นดา ยีเอ็นดา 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 ทีนี้ก็ห้องน้ำนะ คำแรกเอ็นดา แปลว่า บ้านที่มี มีมีบ้านที่น่า ร่มรื่นบ้านที่มีร่มรื่น แล้วก็มีคำว่า ตั้นเสียงคันแปลว่า ตั้นเสียงแปลว่า ทำความสะอาด คันแปลว่าห้อง คันแปลว่าห้อง ตั้นเสียงแปลว่าทำความสะอาด คันแปลว่าห้อง ก็เลยบอกว่าตั้นเสียงคันแล้ว แล้วมีอีกคำว่าเชเองตา ก็ทีนี้ใส่คำว่าเยไปเยแปลว่าน้ำ เยแปลว่าน้ำ อันนี้คล้ายๆแบบ บอกว่า เชเองตาเองตาก็ห้องน้ำ แล้วก็มีคำว่าเยก็แปลว่าห้องน้ำนี้ใช้กับ น้ำ ก็เลยบอกว่าเยเองตาเยเองตาสรุปแล้วภาษาไทยคำว่าห้องน้ำภาษาพม่ามีอยู่ สามคำ มีอยู่ว่า เองตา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  แล้วมีอีก ตั้นเสียงคันตั้นเสียงคันตั้นเสียงคัน ห้อง ทำความสะอาด แล้วมีอีกเยเองตาเยเองตาเยเองตาแปลว่าห้องน้ำที่ใช้กับน้ำ ก็เลยเยเองตา
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချိန်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่ง และมาตรา สอง ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับอ่าสวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของบริษัทกันยงนะครับผม มาทำประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ประชาชนในเขตพื้นที่แม่ เทศบาลแม่สอดนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องปัญหาขยะมูลฝอยนะครับถ้าที่ใดขยะตกค้างหรือมีคำชี้แนะตรงไหนให้โทร มาที่ service ของบริษัทผมนะครับ เบอร์ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปดครับผมย้ำอีกทีนะครับศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปดครับขอบคุณครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลนครแม่สอด โดยเทศบาลนครแม่สอด โดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้รับสนับสนุนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้บริการกลุ่มเป้าหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย สอง ผู้ที่มีโรคเรื้อรังดังนี้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการรับเคมีบำบัด และโรคเบาหวาน สาม บุคคลที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สี่ หญิงที่มีครรภ์อายุ สี่ เดือนขึ้นไป ห้า ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร หก ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ เจ็ด เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี แปด ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการ คลินิกชุมชนอบอุ่นจึงขอแจ้งให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง แปด ข้อข้างต้น สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ในวันราชการเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด ตรงข้ามสำนักงานที่ดิน อำเภอแม่สอด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศสำนักงานประจำศาลจังหวัดแม่สอด เรื่อง การรับสมัครคัดเลือกบุคคลเป็นลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่งเจ้าพนักงานศาลยุติธรรม ผู้ประสงค์จะสมัครสอบคัดเลือกให้ขอยื่นใบสมัครด้วยตนเองที่สำนักงานประจำศาลจังหวัดแม่สอด ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันและเวลาราชการ และจะทำการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประจำศาลจังหวัดแม่สอด